อ่า
กับพี่นนท์มากกว่าจริง
เขาถามถึงอีกคนนึงลองตอบไปก่อน
ๆอ๋อ ค่ะก็
เป็นยังไงคะตอนนี้เป็นตอนนี้ยังเป็นแบบ
เบ่งบานมากเลยเนาะ
คู่จีนค่ะคู่จีนเอ้ยคู่จีนใช่
แล้วไปจิ้นกันได้ยังไงนะครับตอนนั้น อ้าวเขาฝากถามมา
ใคร
นี่น้อง
อ๋อก็ค่ะ
อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
จบอย่างนั้นสั้นๆเลยเหรอ
ใช่ มีแบบเห็นแบบไปให้ของขวัญกันไปกินข้าวกัน
อ๋อค่ะก็บังเอิญไปรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะในที่ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนนี้คุยกันบ่อยไหมคะ
<laughs> ก็บ่อยอยู่ค่ะ บ่อยอยู่
นี่ตอนนี้ก็เลยคุยกันเรื่อยๆ
ใช่ค่ะคุยกันเรื่อยๆใช่ค่ะ
อันนี้พี่นนท์ค่ะ
ครับ
ที่เราแอนนาเสือพูดถึงเพลงนี้
อ้าวมึงที่กับแอนนาเสือเหรอ
ไม่ใช่
ที่
ไปเซอร์ไพรส์แอนนาเสือในรายการฉันแต่งนนแต่งตัวเป็นแอนนาเสือเลยแอนนาเสือก็เลยตั้งแฮชแท็กว่า พี่นนท์เป็นแอนนาเสือได้ทุกคนบนโลกนี้ก็เป็นแอนนาเสือได้
เออ
สวยไหมดูยัง
ยังไม่เห็นเลย
สวยมากเธอสวยจริงๆ
หมายถึงพี่แอนนา
ให้คนอื่นชมไหม
ไม่ใช่หมายถึงพี่แอนนาเสือสวย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แต่นี่เป็นสายตลกนะ
โอเค
ครับก็ดีใจคือแอนนาน่ารักมากคือเราทำงานกับแอนนามาประมาณ
100 ปีละ
2-3 ไม่ใช่2-3รอบแล้วครับก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเราติดทางรายการติดต่อมาว่าให้เปิดเซอร์ไพรส์หน่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยไปแล้วเราก็รู้สึกว่าวันนั้นเราก็ทำเต็มที่ก็พยายามแบบติดทำวิกเพราะว่าทรงผมจะเป็นไดตรงแล้วก็เป็นใส่ชุดแบบ วิซวลแล้วก็โชว์หลังอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามเลเซอร์หลังแล้วพยายามเลเซอร์ขอบขนไม่ให้เห็นเยอะให้มันดูไม่เป็นผู้ชายแล้วก็เลเซอร์รักแร้ทำทุกอย่างให้เป็นแอนนาเสือได้เท่าที่เราทำได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่ไม่เหมือนมากแต่ว่าก็พยายามทำเต็มที่คนก็ชื่นชอบ
อ่า อินโทรใส่วิกจริงไหมคะ
เป็นผมต่อครับ
โอเค
ใช่
ละเอียดขนาดนั้นนี่คือไม่ได้เตรียมตัวหรอ
ไม่ได้เตรียมตัวเลยครับ
อย่างนั้นเลย
ใช่แต่ว่าพยายามทำให้เต็มที่
แล้วเป็นไงครับแอนนาเสือเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
ทายไม่ถูกครับ
ไม่ถูกว่าใครเป็นใคร
ทายเป็นพี่ตุ๊กกี้ชิงร้อยจริง
ถามจริง จริงปะ
เขาไม่เห็นหน้าไงแต่ว่าเราชอบพูดเราตลกเราชอบจอยๆอะไรเงี้ย
อ่า
ก็สนุกดีครับสนุกดี
ความรักเรื่อง โดนได้ไหมยังไงคือยังไง
อุ้ย แม่ทำไมหนูพูดได้ไหมเนี่ย
บอกได้ไหมเฮิร์ตไหมอะไรยังไง
พูดได้ปะ
พูดแบบ
พูดเนาะ
ไม่ต้องจะได้นะอืม
ก็ตอนนี้เลิกกันแล้วครับ
ยังไงเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเลยเหรอ
วันนั้นพร้อมวันนี้เลิกคือยังไง
เฮ้ยใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังไง
เข้มแข็งเข้มแข็ง
คือหมายถึงว่ามันก็เป็นเรื่องของ คือหนูจะบอกว่ามันไม่ได้มีมือที่สามเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีใครก็คือแค่เราตกลงกันแล้วว่าเราเลิกกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราหนึ่งเลยมันเป็นน่าจะเป็นในส่วนของเวลาเราแบบเราคุยกับใครแล้วมันไม่คลิกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยทำให้เรา
หมด passion ป่ะเกี่ยวป่ะ
ไม่หมดแต่เขาไม่รู้ไง
อ๋อ
เขาก็เหมือนแบบว่า เหมือนต่างคนต่างแบบว่าทำงานเยอะแล้วพอมาเจอกันปุ๊บมันหาตรงกลางไม่เจออะแล้วก็เหมือนแบบว่ามันก็กลายเป็นว่ามันทำ
อืม
ไม่รู้จะไปต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยยุติความสัมพันธ์ครับ
อืม
แต่ก็เป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม
ตอนนี้หนูได้แต่ไม่รู้เขาได้ป่ะเพราะเขาไม่ตอบเลย เขาไม่ตอบมานานแล้วครับเขาไม่พูดหนูเลยสักพักละ
ไม่น่าจะพูดตั้งแต่แรกแล้วด้วย
เป็นคนไม่ค่อยพูดตั้งแต่แรกด้วยครับใช่ก็เลย
อืม
เขาให้เราไปง้อหรือเปล่า
เขาพยายามตอนแรกเขาพยายามง้อเราแต่พอเราพยายามที่จะแบบเข้าไปอยู่ในชีวิตเขามากๆมันก็กลายเป็นว่าเหมือนจุนจ้างเขาเกินไปหนูก็ไม่อยากทำหน้าดีๆ คนให้สัมภาษณ์อยู่นะครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับแต่หนูมีคนใหม่ละ
ฮะ ยังไง
คือเพิ่ง คือ
move on move
ไม่ต้องบอกก่อนว่าคือจะหาว่าแบบ11 รอดอก็ได้แต่ว่าเราหมายถึงว่า
เออเออ
เราไม่จำเป็นต้องจมปากกับอดีตเข้าใจปะ
Golden Flower ก็ได้
ใช่ Golden Flower ก็ได้
ใช่
สุดๆ flower อะไรก็ไปได้ไปคือเราไม่จมปากกับอดีตเรา move on ไวเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าเราออกไปเราก็ไม่รู้จะเจอมลพิษภาวะเราจะแบบเจอแบบ
ตุยมาไหน
ตุยวันไหนเราก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เปิดโอกาสให้ทุกคนครับตอนนี้ก็มีคนคุยใหม่แล้ว
เอาแล้วที่ท้องอ่ะ
ที่ท้องก็เป็นในส่วนของที่หนูจะต้องบอกเขาไปแล้วว่าหนูจะคนดูแลลูกเอง
อื
ใช่เราตกลงเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้
ม
single mom ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหากับเรื่องลูก
ค่าเลี้ยงดู
ไม่จำเป็นพี่ไม่ต้องการจ้ะ
เพราะว่านนท์เขาก็มีปรึกษาเรื่องนี้เหมือนกันเกี่ยวกับแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรเงี้ยเออ่พี่แค่คำปรึกษาเรื่องนี้ไปว่าเฮ้ยเราต้องยืนหยัดได้ด้วยตัวเองเพราะเราก็มีอาชีพมีตัวมี
ใช่ ใช ถูก มีอาชีพของเราแล้วเราก็เหมือนทำสุจริตทุกอย่างมันเหมือนหมายว่าเราก็เลี้ยงตัวดูตัวเราได้เนาะ
ถูกถูก เพราะว่าเงินเขานนท์เขาก็เลิกธุรกิจฟอกเงินไปแล้วอะไรเงี้ย
ฮะ ไม่เคย
ฮะ
อ้าวเหรอ
ไม่มันไม่มีถึงไอ้ฟอกด้วยซ้ำ
อ๋อโอเค
ใช่เพราะสุดท้ายเงินทองของนอกกายครับดวงใจนี่มอบให้แค่ปากป่าคนเดียว
อ๋อ
ใช่
ครับ
ไม่อุตส่าห์แบบทางครอบครัวนะเขาต้อนรับอย่างดีแล้วนะแบบเราก็แบบ
คือหนูก็เสียดายแล้วแม่หนูร้องไห้เพราะว่าเขาเหมือนแบบเขาก็รักคนนี้มากอะไรเงี้ย ทางแม่ฝ่ายชายก็มาง้อแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่คือไม่ใช่ไม่อยากหลังอะไร เจ็บจมูกเหรอคะ
เปล่า
ตัดสิน
ครับซึ้งประมาณนี้
ใช่ ดีใจกับเพื่อนเอ้ยเสียใจกับเพื่อน
คุณพี่ได้อะไรจากสิ่งที่หนูพูดปะ ได้ความคิดแง่คิดเนาะของคนที่แบบว่าบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับคนแค่คนเดียวเราสามารถมีได้อีกเนาะ
คือถ้าเราเปิดตัวแฟนเนี่ยเราจะมีแฟนได้แค่คนเดียวแต่ถ้าเราปิดตัวแฟนค่ะเราจะมีกี่คนก็ได้
ถูก ก็เป็นอันนี้พี่มิกกี้ก็ยังทำอยู่ตอนนี้
แปลกๆแม่อุตส่าห์แบบอะไรนะอุตส่าห์คืนมารักกันอย่างที่เคยบอกแล้วคราวนี้แบบเลิก
ใช่ แต่ในอนาคตไม่แน่ค่ะเพราะอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน
เมื่อกี้ก็เคยเห็นแชทเขานะคะที่เขาคุยกันอะไรเงี้ย
อย่าบอกเขา
แต่มันแบบค่อนข้างหนักขวาค่ะ ซ้ายไม่ค่อยเห็น จากทางซ้ายด้านซ้ายไม่ค่อยเห็นจะเห็นทางขวาเยอะ
เนี่ยพอให้ดูแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย ครับก็เป็นเรื่องเดียวครับงานก็ตอนนี้ก็มีเนี่ยครับ ซีรีส์ที่เราเล่นร่วมกันเนาะ
ใช่ซึ่งแบบแปลกใหม่มาก
บทยากนะ
บทยากเพราะว่าแบบ ท้าทาย
พอพูดถึงแฟนแล้วหนูเศร้าเหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่นแหละ
เอาแล้วไงแล้วแบบ skill ดูดวงอ่ะเป็น
โอ้โหหนูต้องบอกเลยนะว่าหนูดูดวง
ยังไงยังไง
คือต้องบอกว่าหนูดูดวงเกือบทุกศาสตร์บนโลกนี้แล้วอะมันจะมีศาสตร์ที่ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้จะมีศาสตร์ดวงดาวแบบดาวยูเรนัสดาวเนปจูนเนี่ยดูมาแล้วศาสตร์ลายมือลายเท้าไพ่ oracle ไพ่ต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งศาสตร์จิตสัมผัสอย่างเงี้ยเราก็ดูมาหมดแล้ว คือเรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบดูดวงมากหนูเป็นคนชอบดูดวงมาก
อืม
ก็เลยจะเอาพื้นฐานตรงนั้นนะที่แบบเราเห็นตามหมอดูคนอื่นนะมาใส่ในตัวละครตัวนี้ให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น
อืม
ใช่
แล้วไงคือเราต้องดูแบบไหนแล้วมิวกี้ดูแบบไหน
หนูเป็นศาสตร์จีน
ของมิวกี้จะเป็นแบบยิปซีสุดแซ่บสวยเซ็กซี่ซูซ่าใช่ค่ะ
เปิดไพ่เปิดอะไร แต่งตัวแรงๆเนาะ
ก็ไม่แรงมากแขนยาวกระโปรงยาว
แต่ข้างหลัง
แต่เอวคอ
จบนะครับ
ค่ะ
รักกันดีในบ้านนี้
ก็ไม่แน่ใจค่ะ
ไม่นะครับ ไม่ค่อยอะไร
ความสัมพันธ์ส่วนตัวก็
เฉยๆเป็นรุ่นพี่ใน
เฉย
แต่เมื่อกี้พี่เขาขอว่าแบบให้ตอนสัมภาษณ์คุย
วงการที่ก็ไหว้บ้าง มายืนคู่กันแล้วคุยกันเหมือนสนิทแกล้งๆกันเป็นสนิทแต่จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกสนิทกัน
ไม่ไม่ ไม่ ไม่อยู่แล้ว
แต่เมื่อกี้ก็ยังกระดุมกระดิ่งกันอยู่นะ
ในซีรีส์จะมีให้เห็นไหมคะ
มองตาละ
อะไรนะครับ
ในซีรีส์จะมีให้เห็นไหมคะ
ตาเยิ้ม
คือถ้าเป็นคิวนนท์ก็จะไม่มีมิวกี้ถ้าเป็นคิวมิวกี้ก็จะไม่มีนนท์เพราะว่าต่างเสือถ้ำเดียวอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะไม่ทำงานจะร้องว้าวกันตลอดเวลา
<laughs> จริงๆอ่ะเขาติดต่อให้จิ้นกันแต่มิวกี้แบบไม่ขอรับตรงนี้เพราะว่า
เหนื่อยเกิน ใครติดต่อนะครับ
ทางค่ายนี่นะคะ
ทาง
ก็จริงๆบทเป็นจิ้นแต่ว่าแบบมิวกี้รู้สึกว่าแบบไม่อยากให้น้องเขามีปัญหาเรื่องแฟนเพราะทุกวันนี้เขาก็มีปัญหาเรื่องแฟนเยอะอยู่แล้วอะค่ะ
ไม่ทราบเลยด้วย จีน เขาน่ารักนะครับพี่มิวกี้
สงสาร ใช่
เขาหมายถึงว่าเขาก็เห็นใจเราด้วยอะไรเงี้ยหนูก็แบบก็ขอบคุณมาก
ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อากาศวันนี้ดีนะครับเนาะฝนตก
ฝนหยุดแล้ว
ใช่
โอเคฝากผลงานด้วยตอนนี้ยังไงบ้างมีอะไรเพิ่มเติมจาก
ผลงานของหนูตอนนี้เดี๋ยวจะมี ซีรีส์ Zomvivor ครับเป็นซอมบี้ของช่องดูมันดิคิดว่าน่าจะประมาณปลายปีนี้ได้ดูกันนะครับแต่ตอนนี้ก็มีซีรีส์ของพี่หน่องช่อง3ครับ Reset การเกิดใหม่ของดวงดาว on air อยู่แล้วก็ดูได้ทางไอชีอีย้อนหลังนะครับตอนนี้ EP 5 แล้ว นะครับแล้วก็มี My Safe Zone ครับของช่อง3อีกเหมือนกันถ่ายจบหมดแล้วนะครับก็น่าจะ on air ภายในปีนี้เลย นะครับแล้วก็เร่งกำลังจะเปิดกล้องพี่นาค5อยู่
ของมิวกี้ก็ มีซีรีส์เรื่องนี้นะคะแล้วก็มีซีรีส์อื่นๆที่รออยู่ รอนะรอ คือรอ
เขายังไม่ให้พูดใช่ไหมล่ะ
ยังไม่มีติดต่อเข้ามา
อ๋อนึกว่าเขายังไม่ให้พูดเพราะว่าแบบที่มันเป็นความลับของทางบริษัทเขา
ก็คือรอ
แล้วก็เดี๋ยวฝากผลงานของเราสองคนจะไปบอลิวูดเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีทั้งฮอลลีวูดด้วยแล้วก็บอลิวูดด้วยใช่ค่ะก็โกอินเตอร์ก็อยากให้ทุกคนรีบ
ไปกันในส่วนของ บอลิวูดด้วย ใช่ครับ
ติดต่องานเราตอนนี้เลยเพราะว่าค่าตัวเราจะพุ่งขึ้นแบบ
ก็จาก
เรียกได้ว่าแตะเอื้อมไม่ถึง
10เป็น20 บาท
จาก10เป็น100
จากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่นจากหมื่นเป็นแสนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe ในช่องพี่ๆเขาด้วยนะครับผม
ไม่ได้อะไรเลยนะที่ทั้งหมดสัมพันธ์ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้เลยเลย
ได้
ได้
โอเคค่ะ
ขอบคุณมาก
ยินดี
ขอบคุณค่
ครับ
ครับ
ะ
รักกันนะ